จากชายหาดที่พลุกพล่านไปจนถึงท่าเรือที่คึกคัก และบางครั้งแม้แต่ใจกลางเมืองใหญ่ มีนกที่คุ้นเคย ซึ่งมักปรากฏตัวอยู่เสมอ นั่นคือ นกนางนวล สัตว์ปีกผู้ปราดเปรียว และฉลาดที่ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย นกนางนวลเป็นนกทะเลขนาดกลางถึงใหญ่ มีผลสีขาวสะอาด ตัดกับสีเทา หรือสีดำบริเวณปีกและหลัง หัวมักจะเป็นสีขาวสว่าง มีจะงอยปากที่แข็งแรงและแหลมคม และมีเท้าเป็นพังผืดเหมาะสำหรับว่ายน้ำ แม้ว่าพวกมันจะสามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้ดี แต่ส่วนใหญ่มักจะหากินบนผิวน้ำหรือตามพื้นดินมากกว่า สิ่งที่ทำให้นกนางนวลประสบความสำเร็จอย่างสูง คือความสามารถในการกินอาหารได้หลากหลาย พวกมันเป็นสัตว์ที่กินได้ทุกอย่าง omnivore สามารถกินปลา สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเล แมลง ไข่นก ซากสัตว์ หรือแม้แต่เศษอาหารจากมนุษย์ที่ทิ้งไว้ตามพื้นที่สาธารณะ พฤติกรรมการกินที่ยืดหยุ่นนี้ทำให้พวกมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลไปจนถึงพื้นที่เกษตรกรรม หรือแม้แต่ในเขตเมือง นกนางนวลเป็นสัตว์สังคมที่มักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ พวกมันจะสร้างรังบนหน้าผา โขกหิน หรือตามพื้นดินในอาณานิคมขนาดใหญ่ เสียงร้องของนกนางนวลที่คุ้นหู เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศริมทะเลที่หลายคนจดจำ แม้ว่านกนางนวลบางชนิดจะมีประชากรจำนวนมาก และเป็นที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่บางชนิดย่อย หรือบางประชากรก็อาจเผชิญกับภัยคุกคาม จากการสูญเสียแหล่งทำรัง และมลพิษทางทะเล โดยเฉพาะการกลืนกินขยะพลาสติกที่ปนเปื้อนในมหาสมุทร นกนางนวลคือสัญลักษณ์ของชายหาด และความยืดหยุ่นของธรรมชาติ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เพื่ออยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน